ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะของขวัญนะคะ ของน้องแพมมาล่ากันนะคะนี่ นี่นะคะนี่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  โอเค The wheel on the bus go beep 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 beep. The wheel on the bus go beep beep. โอ้โห ของเล่นใหม่ของน้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวแม่แกะให้ โอเค น้องคิมช่วยแกะน้องให้หน่อย เอาเลยนี่เก่งนี่แกะดีลูก
เดี๋ยวไปกินทำให้
โอเค
แม่ไปกินไปทำให้นะ
โอเค เดี๋ยวคิมทำให้นะคะ
นี่นะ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 
เอากรรไกรดีกว่าแม่ว่า นี่ อืม ไปคิมช่วยแกะนะคะ เดี๋ยวเช้า
เดี๋ยวไปกินช่วยแกะนะน้องพี
อ่าไปคิมช่วยดึงออกเลยค่ะเด้อ ได้สองตัวแล้วค่ะ นี่ตัวนี้หนึ่งตัว โอ้โคโคเมลอนตัวนี้หนึ่งตัวค่ะ นี่ เย่เย่ เอาไปคิมในอีกสามตัวไปไหนลูก นี่เอากล่องไว้ตรงนี้นะทุกคน โอ้โห
ฮีฮี
ตัวนี้ค่ะทุกคนนี่ น่ารักจังเลย เอาอีกสองตัว โอ้ มันชื่ออะไรบ้างไม่รู้นะเพื่อนๆนี่ โอ
The wheels on the bus go.
้ แล้ววันนี้หนูแกะบิว กู นี่ทุกคนห้าตัว
Oh, ooh, umbrella. Ah, ooh, cross, cross, cross.
ห้าตัว เด็กก็เอาแต่ของในนี้ ไม่มีอะไรลูกเบบีแล้วเบบีแล้ว อ๋อนี่แล้วอันนี้ ป๊าป๊า
Up away. Ooh, ooh.
อันนี้ต้องใส่ถ่านก่อนนะทุกคน ดึงก่อน ดึงก่อน อ๋อ ดึงนี้ อ่า หนึ่ง พี่กินได้ไหมลูก
อ่า แล้วฟัง
โอ้โหรอก่อนนะ พี่กิมบอกรอก่อนครับ ปีนปีน นะ bus go ปีปีปีมาเร็วมาเร็วลูกเร็วมาเร็วพี่คิมทำมาอยู่นี่เร็ว The bus go ได้ไหมลูก
Watch this. Yeah. Do do do.
โอเค แกะตรงนี้นะ
Just get and
โอเค แกะตรงนี้นะคะ โอเค น้องอยากช่วยแกะด้วยค่ะ น้องอยากช่วยแกะด้วยค่ะทุกคนว้าได้แล้ว
Ooh. What's this?
ได้แล้วนี่
What are these?
อันนั้นไม่ต้องเอาเลยเปล่า
อ่ะมันคือที่ใส่ไม่ต้องใช้
อันนี้เป็นไม่ต้องใช้นะทุกคนทิ้งหรือเปล่าไม่รู้
Look.
เย้
Uh,
เดี๋ยวแม่ขอดูก่อน
no.
นี่ต้องเปิดข้างล่างก่อนน้องคิม เปิดหรือยัง
Huh?
อ๋อเฮ้อเอาทำมาล่าใส่เลย กับพี่คิมใส่เลยค่ะ
ไม่ใช่เลย
อ๋อโห ตอนไหนใส่ด้านหน้าเลย อันที่สองอ่าฮะนี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะทุกคน มันจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม จะได้เล่นนะ นี่ น่ารักจังเลย
Oh, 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 C, C, yeah,
เอาพี่คิมครับ โอเค สามเหลี่ยม
mm,
หกเหลี่ยม hex hex hexagon น้องคิม
uh, mm.
กลมๆนี้เขาเรียกว่า
Hexa circle.
เออฮะ circle โอเค แล้วก็อันนี้สี่เหลี่ยม
Triangle. No, square.
อ่าฮะ square แล้วก็สามเหลี่ยม
Triangle.
อ่าฮะ แล้วก็หกเหลี่ยม hex กา
Hex hexagon.
อ่าฮะ แล้วก็อันสุดท้าย
A heart.
heart โอเค good job คิมไหนเร็วให้ทำให้ทำให้น้องดูก่อน
Uh,
เอาเอาเอามือออกเอามือออกแม่แม่ใส่ให้นะคะทุกคน นี่ The wheel on the bus go beep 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 beep. The wheel on the bus go.
เอามา เอามาเร็วเอามาเร็ว
นี่มันมีรีโมทด้วยทุกคน นี่ขอดูรีโมทหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ ขอดูรีโมทหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ โอเคเอาเอากดเลยค่ะ กดเลย กดเลยค่ะ กดเลย นี่ กดนี่นะ นี่รีโมทกดได้ด้วยนะทุกคน ปิดปิดปิดเอาหนีไปเลย <laughs> ขับมาทางนี้เลยพี่คิวเลยกลับมาเลยลูกขับมาที่แม่เลยลูกนะกลับมาที่แม่เลย นี่ขับมาที่แม่เลยขับมาที่แม่ นี่ <laughs> บัดบีบแตรลูกบีบแตรพี่คิมบีบแตร ปี๊บปี๊บ เอาเลยเอาเลย ปี๊บปี อ๋อ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย